รางวัลชนะเลิศภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้วก็ผู้กำกับยอดเยี่ยมนะครับแนะนำตัวกันหน่อยครับ
ครับชื่อเบสครับ วรรจธนภูมิ ลายสุวรรณชัย เป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องภาพยนตร์เรื่อง School Town King ครับ
ครับผมผมจวนนะครับนันทวัฒน์จรัสเรืองนิลนะครับ เป็น เป็นโปรดิวเซอร์ของ School Town King นะครับ มาจากบริษัท iDropperfield นะครับ
ครับผม
ครับ
แล้วก็น้องทั้งสามคนเป็น
เราทั้งสามคน
เจ้าของเรื่อง
อันนี้โจนะครับเป็นเป็นลำดับภาพนะครับ เป็นคนตัดต่อนะครับ ใช่ครับจาก White Light เอ่อ ใช่ครับ อันนี้น้องนนท์นะครับนนทวัฒน์โตมา แล้วก็น้องมุกนะครับธนายุทธอยุธยาครับ
ตอนนี้นะครับก็คือเป็น เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของบริษัทใช่ไหม
ภาพยนตร์เรื่องเรื่อง
ใช่ครับ ก็เรียกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของบริษัท แต่เป็นภาพยนตร์ขนาดยาวสารคดีเหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องที่สองแล้วของเบสวัฒนภูมิครับ
ใช้เวลาถ่ายทำนานไหม
ประมาณสองปีครับ สองปี
สองปี
ใช้ใช้ footage ไปเท่าไหร่คะเนี่ย
ให้โจตอบ
โจตอบเนี่ย
ประมาณเก้าเทราไบต์ครับ
นี่ใหญ่จัดครับ
ตอนขนาดขนาดตอนที่เริ่มโปรเจกต์ที่แบบเรามีความคาดหวัง
ความคาดหวัง
ผมไม่เคยหวังก็จริงๆแล้วอยากจะผมรู้สึกว่าคลองเตยหรือว่า เด็กรุ่นประเด็นเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นเรื่องที่ผมเห็นมานานแล้วเราก็รู้สึกว่ามันยังไม่ถูกสื่อสารไปในสังคมเลยก็เลยคิดว่าถ้าเราจะทำหนังสารคดีอีกเรื่องนึงเนี่ยก็อยากจะโฟกัสที่ประเด็นเรื่องเด็กรุ่นใหม่แล้วก็เด็กที่อยู่ในพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนอยู่ในสลัมอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
เห็นว่าบริษัททำเกี่ยวกับอะไรบ้าง
งานออกแบบ
อ๋อจริงๆเป็นงานออกแบบครับทำเอ่อออกแบบนิทรรศการออกแบบเอ่อ experience ในงานต่างๆนะครับ แต่ก็เป็นมัลติมีเดียครับผมก็เลยมีภาพยนตร์อยู่ในนั้นตลอดครับครับผม
การได้รับรางวัล เอ่อของในสถาบันมากขึ้นนะครับที่แบบว่าต่อยอดแบบโปรเจกต์ภาพยนตร์ต่อจากนี้อีกอย่างจะทำหนังเรื่องไหม
ครับก็คิดว่าเราจะทำกันอยู่แล้วเนาะ
จริงๆอยากทำหนังต่อแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะทำได้อีกไหมเพราะว่าทำหนังสารคดีเรื่องหนึ่งมันหาทุนยากอะครับแล้วก็ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ก็มีถอยเหมือนกันว่าแบบไม่ทำแล้วเพราะว่าไม่มีตังค์อะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคได้รางวัลมันก็เป็นตัวที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้กำลังใจแล้วก็ก็คิดว่ายังไงต้องทำต่อแหละครับใช่
ครับผม
ภาพยนตร์ได้ฉายแล้วก็ได้รางวัลที่เป็นช่วงที่เป็นโควิดพอดี
ใช่ครับ
ที่แบบว่าได้มีการ ได้รับเชิญไปพวกเอ่อเรื่องที่ได้เข้าชิงรางวัลใน สถาบันต่างประเทศ
ครับก็มีเอ่อ เป็น Official Selection นะครับของปูซาน Film International Film Festival นะครับแล้วก็จ็อกจ้านะครับของอินโดนีเซียครับผมครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนี้จริงๆแล้วก็มีประกาศอีกเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีรางวัลจากไทยนี่แหละครับที่ที่เอ่อประสบความสำเร็จครับผม
แต่จะมีเดินสายไปต่างประเทศอะไรอีกอีกไหมฮะจากภาพยนตร์เรื่องนี้
รู้สึกว่าน่าจะมีปูซานเออมีมีเกาหลีอีกทีนึงครับเกาหลีใต้ครับผมใกล้ๆนี้ครับครับผมแล้วก็เรื่องการจัดจำหน่ายเดี๋ยวก็ตอนนี้กำลังกำลังคุยกันอยู่ครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix หรือว่าจากหลายๆค่ายนะครับว่าว่าจะเอ่อใครจะเป็นผู้ผู้จัดจำหน่ายอันนี้ครับผมครับ
อยากให้พูดถึงโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องต่อไปครับมีบ้างไหม
ยังยังไม่แน่ใจแต่คิดว่าอยากจะโฟกัสที่ประเด็นเรื่องของคนเด็กที่เป็นวัยรุ่นเด็กวัยรุ่นต่อไปครับเพราะรู้สึกว่า มันมีอีกหลายเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับประเด็นวัยรุ่นแล้วก็ประเด็นสังคมที่ยังไม่ถูกพูดถึงก็เลยคิดว่า ประเด็นต่อไปคงไม่อาจจะไม่ได้หนีจากเดิมมากครับ
ครับอยากให้น้องๆพูดนะครับ
ครับ
น้องน้องๆแบบ
ไม่เบี้ยว
ครับ
ตอนนี้มีผลงานเพลงหรืออะไรยังไงบ้าง
ผลงานเพลงครับมีเยอะไปฟังกันได้ครับเพราะว่าเพลงผมไม่ค่อยมีคนฟังเท่าไหร่ มันเป็นเพลงแนวแบบชีวิตครับเอ่อเพราะว่าผมแบบไม่ค่อยทำเพลงแบบ แนวหวานๆเท่าไหร่เพราะว่าชีวิตผมมันก็ไม่ได้หวานขนาดนั้นผมก็เลยทำเพลงแนวชีวิตครับแต่ว่าก็เดี๋ยวมีให้ฟังหลากหลายครับก็ติดตามได้ Eleven Finger เด็กสลัมครับ
แต่งเพลงคนเองหมดเลยไหม
produce ก็นี่ครับ ยืนถ่ายอยู่ ครับ ว่าแต่งเองครับแต่งเองใช่ครับแล้วก็ทำ อ่ามีการแบบ production อะไรอย่างเงี้ยอัดที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ในในปีนึงจะออกมาประมาณกี่เพลงนะ ต่อปีอะไรเงี้ย
ต่อปีก็ประมาณเกือบยี่สิบได้ครับสิบยี่สิบอะไร
แล้วได้มีงานโชว์คอนเสิร์ตอะไร
มีครับมีครับ ไปตามดูได้ครับคอนเสิร์ตที่ผมเล่นก็เดือดแน่นอน
อยากทราบเอ่อโซเชียลช่อง YouTube แฟนเพจ
อ๋อ YouTube ครับก็ Eleven Finger ครับที่แปลว่าสิบเอ็ดนิ้วครับ
อ้าวของนนท์ของนนท์
อ่าแล้วก็ของผมก็ตอนนี้ก็พักเรื่องแรปแล้วก็ยังมีผมอะทำหลายอย่างก็มีช่อง YouTube ที่เป็นแบบบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์ของผมก็เป็นผมจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็มีวงดนตรีที่ผมฟอร์มขึ้นฟอร์มวงขึ้นมาชื่อว่าวงวงเฟรมเฟรมสี่สิบแปดครับผม
เฟรนซี
จากจากรายละเอียดในเรื่องเนี่ยเห็นว่า ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนหนังสือต่อเนี่ยยังมีมีความคิดที่จะเรียนหนังสือต่อไหม
อ่าบุ๊ก
นี่ครับ เรียนนะครับไม่เรียนแล้วครับ สักสักแล้วผมคงไม่เรียนแล้วครับ ครับผมผมคิดว่า ผมคิดว่าศิลปะมัน อยู่กับอยู่กับเราไปจนตายครับผมคิดว่าถ้าวันหนึ่งผมแบบ ไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสลุยเส้นทางนี้ต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าผมก็ไม่ไม่ไม่แคร์ตัวเองอยู่แล้วผมคิดว่าพยายามที่จะสร้างงานศิลปะต่อไปดีกว่าพยายามที่จะสร้างผลงานออกมาให้มันอยู่คู่กับ บ้านเรามานานๆอยู่คู่กับคนฟังมานานๆครับผมว่ามันมีค่ามากกว่าใช่ครับ
แต่นนท์เรียนต่ออยู่นะฮะตอนนี้นนท์ก็กำลังจะเรียน
ใช่คนนี้คนนี้เขาเรียนต่อเขาเริ่มจากการการเรียน
ครับผมใช่
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างการเรียน
ก็
เรียนที่ไหนอะไรไง
ตอนนี้จบที่ชุมชนหรือว่าพัฒนาแล้วครับผมก็จะไปต่อที่กิติบริหารธุรกิจในสายคอมพิวเตอร์ธุรกิจครับผม แล้วก็จะไปต่อในอ่า คณะนิติแต่ดูก่อนว่าจะเป็นมอไหนครับผม
แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ทิ้งเรื่องเรื่องการแรปเพลงการร้องเพลงอะไรเนี้ยนะ
เอาตอนนี้ยังไม่ทิ้งครับผม
ครับผม
ครับก็คือฝากฝากฝากผลงานบริษัทด้วยแล้วก็ ติดตาม
ช่องทางติดต่อ
โอเคครับ ครับผมก็ถ้าทางเพจนะครับถ้าติดต่อเอ่อถ้าติดต่อแล้วก็ติดตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องการความเป็นไปของหนัง School Town King นะครับก็เพจ Facebook เลยนะครับชื่อว่า School Town King นะครับก็ชุมชน <laughs> แล้วก็เมืองแล้วก็ราชานะครับก็สามารถที่จะ ติดตามตรงนั้นกันได้แล้วเราก็จะพยายามรีบบอกข่าวสารว่าหนังเนี่ยได้ไปอยู่ในแพลตฟอร์มไหนแล้วก็ติดตามดูได้ที่ไหนให้เร็วที่สุดนะครับ
ว่าเพจด้วยเพจด้วย
ส่วนเพจของบริษัทนะครับชื่อ iDropperfield นะครับยาหยอดตานะฮะสามารถ search เข้าไปดูเลยได้เลยนะครับว่าตอนนี้เอ่อ iDropperfield ทำงานอะไรบ้างนะครับครับผม
ครับสุดท้ายนี้ครับเอ่อพูดถึงสงกรานต์ปีใหม่อวยพรปีใหม่ให้กับ
ครับ
กับคนไทยหน่อย
เอาเลย
ให้น้องๆก็ได้
เอาสักแปดบาร์เอาสักแปดบาร์
แรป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 นิดๆก็ได้
แอปก็ได้
แปดบาร์หนีเผด็จการล้อเล่นไม่ใช่ ล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่น อ่า
แต่แรปนิดๆก็ได้
สงกรานต์
สงกรานต์สงกรานต์
แล้วผมมาแรปกันอวยพรในวันสงกรานต์และไม่มียิงและไม่ใช่วันสงคราม ให้คุณฟังกันผมน้ำหนักแต่เขียนวามให้คุณฟังแล้วก็คิดให้คุณแล้วก็ทวนตาม แล้วผมสร้างงานศิลปะยิ่งกว่าประติมากรรมให้คุณฟังแล้วก็คิดแล้วก็ฟังแล้วก็ดูกันแล้วนี่ผมมาแรปแล้วก็ดูเรื่องรางวัลไม่ได้เหมือนความสำเร็จให้พวกคุณพินิจจารณญาณได้ดูกัน
โอ้ โยโย่
ขอบคุณครับ
ครับ